จ๊ะเอ๋ สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็กลับมาเจอกับพี่หมูอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้พี่หมูก็มีกิจกรรมแล้วก็มีเรื่องราวมาให้เด็กๆได้เรียนรู้อีกเช่นเคย และวันนี้เราก็จะไปเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องโทษของการตัดไม้ทำลายป่ากันนะคะ แต่ก่อนอื่นเลย ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ พี่หมูก็มีนิทานมาฝากเด็กๆด้วยแหละสำหรับนิทานที่เราจะไปฟังกันในวันนี้นั้น ก็มีชื่อเรื่องว่าต้นไม้ที่รัก ว้าว น่าตื่นเต้นจังเลย พี่หมูว่างั้นเราไปฟังนิทานกันเลยดีกว่านะคะ ไปกันเลยครับ
นิทานเรื่องต้นไม้ที่รัก ในอดีตกาลนานมาแล้วมีต้นไม้อยู่เต็มไปหมดต้นไม้ต่างก็เป็นต้นไม้ใหญ่ที่มีใบเขียวชอุ่ม เป็นต้นไม้ที่ให้สัตว์ทั้งหลายคอยมาพักพิง อีกทั้งผลของต้นไม้ที่เราเรียกกันว่าผลไม้ ต่างก็เป็นอาหารของสัตว์น้อยใหญ่ที่อยู่ในป่าแห่งนี้ ตอนนั้นทุกๆคนก็ช่วยกันดูแลรักษาต้นไม้เป็นอย่างดีมาก ทำให้ต้นไม้นั้นเจริญงอกงามและขึ้นอยู่เต็มไปหมด สัตว์ทั้งหลายในป่าต่างก็มีความสุขกับการที่มีป่าไม้ใหญ่โต ไม่ว่าจะเป็นต้นมะพร้าว ต้นมะม่วง ต้นมะขาม ต้นทุเรียน ต้นเงาะ แล้วก็ยังมีต้นผลไม้อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด พอเวลาต่อมามนุษย์ก็ได้เข้ามายังป่าไม้แห่งนี้ แล้วได้ทำการตัดไม้ไป ไม่ว่าจะเอาไปสร้างบ้านของตนเอง หรือว่าเอาไปเผาทำเป็นเชื้อเพลิงในการใช้ในชีวิตประจำวันต่างๆ จึงทำให้ต้นไม้นั้นค่อยๆลดลง ลดลง ลดลงเรื่อยๆ แต่มนุษย์ก็ยังไม่เลิกตัดต้นไม้ จึงทำให้วันหนึ่งต้นไม้ในป่านั้นก็ได้ถูกตัดไปจนหายไปหมด สัตว์ทั้งหลายต่างก็รู้สึกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมาก จึงได้ไปคุยกับต้นไม้ต้นสุดท้ายที่เหลืออยู่ในป่า ต้นไม้จึงบอกว่าไม่ได้เสียใจไม่ได้โกรธเลย ขอเพียงแค่พวกมนุษย์มาช่วยกันดูแลรักษาต้นไม้ ให้ต้นไม้นั้นเจริญงอกงามเหมือนดังเดิม เมื่อสัตว์ได้ยินดังนั้นจึงรีบไปบอกมนุษย์ จึงมีมนุษย์คนหนึ่งกลับเข้ามาในป่า แล้วก็ช่วยปลูกต้นไม้ จึงทำให้ต้นไม้นั้นกลับมาเจริญงอกงาม เป็นต้นไม้ที่อยู่เต็มภูเขาเหมือนเดิม และจากนั้นมาสัตว์ทุกๆตัวที่อยู่ในป่าต่างก็กลับมาใช้ชีวิตของตนเองอย่างมีความสุขตลอดไปนั่นเอง อ่ะสำหรับนิทานเรื่องต้นไม้ที่รักนะคะก็จบไปแล้วนะคะโอเคเดี๋ยวลำดับต่อไปนะคะครูโบว่าเดี๋ยวเราไปเรียนรู้ในเรื่อง โทษ ของการตัดไม้ทำลายป่ากันเลยดีกว่านะคะไปกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องโทษของการตัดไม้ทำลายป่านะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะพูดถึงการตัดไม้ทำลายป่านะคะการที่ป่าไม้นะคะมีจำนวนที่ลดลงนะคะก็ย่อมก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่างๆนะคะทุกอย่างจะมีผลกระทบกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นสภาพดินน้ำอากาศสัตว์ป่าแล้วว่าสิ่งแวดล้อมอื่นๆนะคะเพราะว่าทรัพยากรแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะทุกๆอย่างนะคะจะมีความสัมพันธ์กันไม่ทางตรงก็ทางอ้อม ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าไม่มีป่าไม้สัตว์ต่างๆก็จะไม่มีที่อยู่อาศัยหรือสัตว์บางชนิดที่กินพืชอ่ะกินพืชกินใบไม้กินยอดไม้เป็นอาหารเขาก็จะไม่มีอาหารแล้วมันก็จะส่งผลทำให้สัตว์ชนิดนั้นๆนะคะอดตายหรือว่าสูญพันธุ์ไปเลยก็ได้นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่านะคะการทำลายป่าไม้นี้นะคะก็คือก่อให้เกิดผลกระทบในด้านอะไรบ้างนะคะ ด้านที่หนึ่งนะคะก็คือหน้าดินพังทลายก็คือเกิดการชะล้างพังทลายของดินนะคะป่าที่ถูกทำลายนะคะจะทำให้ไม่มีต้นไม้แล้วก็วัชพืชต่างๆหรือว่าหญ้านะคะปกคลุมดินเมื่อฝนตกลงมาน้ำนะคะก็จะ กัดเซาะหน้าดินนะคะทำให้นะทำให้พื้นดินนะคะก็คือไหลรวมกันไปกับน้ำได้เลยนะคะ อย่างที่สองนั้นก็คือทำให้เกิดน้ำท่วมในฤดูฝนนั่นเองนะคะเพราะว่าบริเวณป่าที่ถูกทำลายนะคะจะไม่มีต้นไม้ไม่มีวัชพืชไม่มีหญ้าที่คอยปกคลุมหน้าดินนะคะอีกทั้ง ไม่มีต้นไม้ที่คอยดูดซับน้ำฝนเอาไว้นะคะจึงทำให้น้ำนะคะไหลจากที่สูงอย่างรุนแรงแล้วก็ทำจากการที่ฝนตกก็ทำให้มีน้ำเป็นปริมาณที่มากจึงทำให้เกิดน้ำท่วมในพื้นที่ต่างๆได้อีกด้วยนะคะ อย่างที่สามนะคะก็คือทำให้เกิดความแห้งแล้งในฤดูแล้ง การที่ไม่มีต้นไม้ถ้าเป็นหน้าฝนก็อาจจะทำให้เกิดเป็นน้ำท่วมแต่ถ้าเป็นหน้าแล้งก็จะทำให้เกิดเป็นความแห้งแล้ง การทำลายป่านะคะทำให้ป่าไม้ที่อยู่ต้นน้ำลำธารนะคะที่ถูกตัดออกไปก็จะแยกออกเป็นส่วนๆซึ่งเกิดการระเหยของน้ำจากผิว และการซึมผ่านผิวดินนะคะ ดินก็จะดูดซับเก็บน้ำไว้ได้น้อย ส่งผลทำให้น้ำนะคะไหลลงสู่ลำธารได้น้อย ความแห้งแล้งก็เลยเกิดขึ้นมานั่นเองค่ะ ซึ่งการแห้งแล้งนะคะไม่ได้มีอย่างที่ครูโบบอกไป มันไม่ได้มีผลกระทบเพียงแค่กับคนเท่านั้นกับสัตว์ต่างๆ อย่างสัตว์ที่อยู่ในป่า ถ้าสมมติว่าในบริเวณพื้นที่นั้นมันแห้งแล้ง ก็จะไม่มีน้ำกิน แล้วสัตว์ป่าก็จะไม่มีน้ำเอาไว้ดื่ม เอาไว้กิน เอาไว้ดำรงชีวิต ก็ทำให้สัตว์พวกนั้นอดตาย แล้วก็ทำให้มัน สูญพันธุ์ไปเลยก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะ ปัจจัยต่อไปนั่นก็คือทำให้เกิดปัญหาโลกร้อนนั่นเองนะคะ เนื่องจากนะคะป่าไม้เป็นแหล่ง ของการหมุนเวียนนะคะ ระหว่างออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์น้ำแล้วก็สารอื่นๆนะคะ ซึ่ง การที่มนุษย์เราหรือว่าคนเรานะคะใช้ชีวิตประจำวันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการกระทำใดๆก็ตามนะคะ จะปล่อยเขาเรียกว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ซึ่งต้นไม้นะคะ ต้นไม้หรือว่าป่าไม้ก็จะทำหน้าที่ในการดูดซับดูดซึม เอาแก๊สพวกนี้ไว้นะคะ แล้วก็ปล่อยออกซิเจนออกมาแทนนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าในบริเวณนั้นๆ ถ้าสมมติว่าบนโลกนี้ไม่เหลือต้นไม้อยู่เลย แล้วมนุษย์เราก็ยังใช้ชีวิตตามปกติ ยังปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกเป็นปกติอยู่แล้ว ก็จะทำให้เกิดเป็นเขาเรียกว่าปรากฏการณ์ภาวะโลกร้อนนั่นเองนะคะ อย่างในรูปที่เห็นนี้ก็คือเป็นภูเขาน้ำแข็งนะคะ ที่ได้รับผลกระทบอย่างมากเลยจากปัญหาโลกร้อนทำให้น้ำแข็งนั้นละลายทำให้จำนวนปริมาณของน้ำนะคะ ก็คือ เพิ่มสูงมากขึ้น หรืออาจจะกระทบไปยังพวกหมีขั้วโลก นกเพนกวิน พวกนี้นะคะ ที่ทำให้ไม่มีที่อยู่อาศัย ซึ่งสัตว์จำพวกนี้นะคะ จะต้องอยู่อาศัยในบริเวณที่มีอากาศหนาวเย็นเท่านั้น แต่พอภูเขาน้ำแข็งละลาย อากาศร้อนมากขึ้น ก็อาจจะทำให้สัตว์พวกนี้นะคะ เกิดการตายแล้วก็สูญพันธุ์ได้นะคะ ต่อไปนะคะ นี่แน่นอนเลยอย่างที่ครูโบบอกไปก็คือ สัตว์ป่าไม่มีที่อยู่อาศัย จากในรูปที่เราเห็นตอนนี้ก็คือการที่ต้นไม้นะคะ ได้ถูกตัดถูกทำลายถูกเผาไป ในปริมาณที่มากและ และคราวนี้สัตว์ ที่อยู่อาศัยในต้นไม้พวกนี้ก็จะไม่มีบ้านอยู่ ไม่มีที่อยู่อาศัยหรือสัตว์บางชนิดอย่างที่ครูโบบอกไป อย่างสัตว์หลายๆชนิดเลยที่กินพวกลูกไม้กินใบไม้เป็นอาหาร เขาก็จะไม่มีอาหารกิน แล้วเขาทำให้เขาน่ะอดตาย หรือ บางครั้งนะคะ การที่เราตัดไม้ทำลายป่าไม่ว่าจะเป็นการตัดหรือการเผาก็ตามแต่นะคะ มันจะส่งผลทำให้สัตว์หลายๆชนิดที่เคลื่อนไหวช้า ยกตัวอย่างเช่น พวกสลอธ เต่า งูเหลือม งูเหลือมก็คืองูตัวใหญ่ๆนะคะ งูจำพวกนี้จะเคลื่อนไหวช้านะคะ ต่างจากงูเขียวบ้านเรา พอมันเคลื่อนไหวช้า พอเกิดไฟป่ามนุษย์ไปทำลายป่าโดยการเผาไฟอย่างเงี้ยสัตว์ที่เคลื่อนไหวช้าก็จะทำให้หนีไม่ทันพอหนีไม่ทันมันก็จะโดนไฟคอกตายนั่นเองนะคะนี่เห็นไหมคะว่า โทษของการตัดไม้ทำลายป่านี้มีอยู่เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเด็กๆก็สามารถช่วยกันได้อาจจะเป็นการช่วยในการปลูกต้นไม้อ่ะอาจจะช่วยปลูกต้นไม้หรือไม่ก็ช่วยในการ ช่วยกันดูแลนะคะอาจจะบอกคุณพ่อคุณแม่ก็ได้เออเนี่ยช่วยกันดูแลรักษาอย่าไปตัดไม้ทำลายป่าโดยที่ไม่จำเป็นนั่นเองนะคะโอเคและเดี๋ยวตอนนี้ครูโบว่าเดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์นะคะในการทำใบงานของเรากันเลยดีกว่านะคะไปกันเลยค่ะ สำหรับอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทำใบงานในวันนี้นะคะมีหนึ่งดินสอ สองยางลบ สามดินสอสีและสี่กบเหลาดินสอค่ะครูโบว่าถ้าเราเตรียมอุปกรณ์ครบแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาใบงานของเราและไปลงมือทำใบงานของเรากันเลยดีกว่านะคะไปกันเลยค่ะ ปิ้ง และนี่ก็เป็นหน้าตาใบงานที่เราจะมาทำกันในวันนี้นะคะเด็กๆลองช่วยกันสังเกตดูสิคะว่าในใบงานของเราในวันนี้มีอะไรบ้าง อ่ะจุดแรกเลยมีหัวเรื่องมีบริเวณที่เอาไว้ให้เขียนชื่อนามสกุลแล้วก็เลขที่มี ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรเอ่ยคำชี้แจงนะคะลงมาข้างล่างนิดนึงมีรูปภาพหนึ่งรูปภาพ ที่ดูเหมือน น่าจะเป็นรูปอะไรเอ่ยเป็นรูปต้นไม้นั่นเองนะคะแต่ว่าเป็นต้นไม้ที่สมบูรณ์หรือยังยังไม่สมบูรณ์นะคะเส้นก็แหว่ง ส่วนต่างๆของต้นไม้ก็ยังไม่ครบใช่ไหมคะโอเคงั้นเดี๋ยวก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปลงมือทำเดี๋ยวเราไป ดูตรงหัวเรื่องนะคะไปดูตรงคำชี้แจงก่อนดีกว่าว่าใบงานในวันนี้เขาให้เราทำอะไรนะคะ โอเคเด็กๆอ่านไปพร้อมๆกันกับครูโบได้เลยนะคะ ใบ งานที่ห้าหน่วยต้นไม้ที่รักโรงเรียนแสมขาววิทยาคารชั้นอนุบาลปีที่สามนะคะตัวคำชี้แจง ให้นักเรียนเขียนชื่อนามสกุลและเลขที่ลงไปในช่องว่างด้านบนที่กำหนดให้ แล้วให้นักเรียนวาดรูปต่อเติมส่วนต่างๆของต้นไม้ที่ขาดหายไป พร้อมกับระบายสีรูปภาพให้สวยงามโอเค เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ เขียนชื่อนามสกุลและเลขที่ลงไปในช่องว่างด้านบนที่กำหนดให้ นั่นก็คือบริเวณนี้ เสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆวาดรูปต่อเติมส่วนต่างๆของต้นไม้ที่ขาดหายไป พร้อมกับระบายสีรูปภาพให้สวยงาม โอเค งั้นครูโบว่าเดี๋ยวเราไปลงมือทำใบงานของเรากันเลยดีกว่านะคะ ไปกันเลยค่ะ ลำดับแรกเราต้องมาทำอะไรกันก่อน ต้องมาเขียนชื่อนามสกุลและเลขที่กันก่อนนะคะ ชื่อนามสกุลเลขที่ของเด็กๆอยู่ตรงไหนเอ่ยถ้าจำไม่ได้ อยู่หน้าปกนั่นเองนะคะ โอเค อ่ะ อันนี้ครูโบเขียนผิดแล้วเห็นไหมพอครูโบไม่ตั้งใจปุ๊บครูโบเขียนผิดทันทีเลย เดี๋ยวครูโบขอกดเอายางลบแป๊บนึง อ่ะ เรียบร้อย เห็นไหมคะ ขนาดเนี่ยครูโบเขียนครูโบก็ยังเขียนผิดได้เลย เพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆเขียนเด็กๆก็ต้องตั้งใจด้วยนะคะ เพราะถ้าเด็กๆไม่ตั้งใจเขียนเด็กๆก็จะเป็นยังไง เออ เขียนผิดเหมือนครูโบเมื่อกี้เลยนะคะ โอเค ครูโบตั้งใจละ ครูโบชื่อว่านางสาวอัศราพันธ์ พอพาน รอเรือ รอเรือ นอเนนกบ ครูโบนามสกุลสายสมบัติ อ่ะ ครูโบเขียนละ สอเสือ สระอา ยอยักษ์ สอเสือ มอม้า บอใบไม้ ไม้หันอากาศ ตอเต่า สระอิ เรียบร้อย ต่อไปครูโบเลขที่ศูนย์ ครูโบก็จะเขียนเลขศูนย์ลงไปศูนย์ เสร็จแล้วนะคะ อ่ะ ต่อไปเขาบอกว่าให้นักเรียนวาดรูปต่อเติมส่วนต่างๆของต้นไม้ที่หายไป เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนลำต้นของเรามันมีส่วนที่เส้นมันขาดแหว่งหายไปใช่ไหมคะ เราก็จะมาวาดรูปต่อเติมลากมาต่อเติมแบบนี้ นี่ ลากลงมาให้เส้นมันต่อกัน ต่อไปต้นไม้มีลำต้นแล้วอะไรหายไปราก เราก็จะมาวาดราก รากก็มีลักษณะเป็นแหลมๆแทงอยู่ในพื้นดินแบบนี้ เสร็จแล้ว ต่อไปต้นไม้นอกจากมีรากแล้วต้องมีอะไรเอ่ย มีใบไม้ ใบไม้ ใบไม้ทำแบบนี้ก็ได้ ใบไม้เป็นหยักๆ นี่ครูโบมีใบไม้ อันนี้คือใบไม้ของครูโบ ใบไม้อันใหญ่ๆด้วย อ่า เรียบร้อย ครูโบมีใบไม้แล้ว ต้นไม้ของครูโบขาดอะไรอีกนะ ส่วนประกอบของต้นไม้มีราก มีลำต้น มีใบ มีดอก แล้วก็มีผลอ่ะ ของครูโบข้ามขั้นเลย เปลี่ยนจากดอกกลายเป็นผลละ ครูโบก็จะวาดรูปผลไม้ เป็นผลไม้ อันนี้เป็นรูปส้มละกันนะคะ โอเค เป็นใบ นี่ นี่เรียบร้อย ต้นไม้ของครูโบองค์ประกอบครบละ ต้นไม้ของครูโบมีราก มีลำต้น มีใบ แล้วก็มีผลนั่นเอง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเมื่อครูโบวาดรูปต่อเติมส่วนต่างๆครบแล้ว ครูโบก็จะไปทำอะไรเอ่ย ไประบายสีนั่นเองนี่ ไประบายสีนั่นเองนะคะอ่ะคุณแล้วครูโบไประบายสีกันเลยดีกว่า ไปเลย นี่ ปิ้ง อ่า และนี่ก็เป็นหน้าตาใบงาน ใบงานที่ห้านะคะ หน่วยต้นไม้ที่รักของครูโบที่ครูโบทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเด็กๆก็ค่อยๆทำไปนะคะ ในขั้นตอนนี้บางคนอาจจะบอก อุ้ยทำไมครูโบทำเสร็จเร็วจังเลย หนูยังเขียนชื่อไม่เสร็จเลย ไม่เป็นไรนะคะ เด็กๆค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องรีบเนาะ ค่อยๆเขียนไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อเขียนเสร็จแล้วเราก็ค่อยมาวาดรูปต่อเติมนะคะ เสร็จแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนั่นเองนะคะ โอเค และเดี๋ยวครูโบนะคะ จะรอดูผลงานของเด็กๆในวันที่เด็กนำเอาใบงานมาส่งครูโบนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ กับเรื่องราวที่เราได้เรียนรู้กันไปในวันนี้ กับเรื่องโทษของการตัดไม้ทำลายป่า เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ช่วยกันดูแลรักษาต้นไม้ที่มีให้ดีๆ โลกของเราก็จะได้รับผลกระทบอีกมากมายเลย ทั้งสัตว์ป่าไม่มีที่อยู่อาศัย สัตว์หลายๆชนิดจะต้องล้มตายแล้วก็สูญพันธุ์ไป โห มันเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากๆเลยนะคะ พี่หมูว่า แต่อย่างไรก็ตามพี่หมูเชื่อนะ เด็กๆเรียนรู้ไปในวันนี้ เด็กๆจะต้องเอาความรู้ที่ได้ไปใช้ได้แน่ๆเลย แล้วก็เป็นยังไงกันบ้างครับ กับนิทานที่พี่หมูเอามาฝากเด็กๆในวันนี้ นิทานของเรามีชื่อเรื่องว่าอะไรนะ ชื่อว่าอะไรนะจำได้เปล่า อ่าตัวเรื่องว่าต้นไม้ที่รักนั่นเอง นิทานสนุกหรือเปล่า พี่หมูหวังว่าเด็กๆจะชอบกันนะครับ แล้วก็การทำรายงานของเราในวันนี้ เด็กๆเก่งมากๆเลยล่ะครับ และเอาไว้เราเจอกันใหม่ในหน่วยหน้าในหน่วยดินหินทรายกันนะครับ ในใบงานที่หนึ่งนะ สำหรับวันนี้พี่หมูไปแล้วนะ สวัสดีครับ แล้วก็บ๊ายบาย